หอนาฬิกาเนี่ย
เออแม่
<laughs> หอหอนาฬิกาเมืองอุบลจ้าพี่น้อง มาเล่นต่างจังหวัดจ้า ซุมื้อเขาเจ้าขายของทางออนไลน์เนาะ
อืม
เขาเอิ้นหยังตุ้ยนี่ นี่ล่ะ แยกหยัง
หอนาฬิกา
แยก
อีหล่ามาจักโมงนี่
เจ็ดโมง
มาเจ็ดโมง ป้าก็มาฮอดสนามบินเจ็ดโมง
เฮ้ยเห็นเครื่องบินแล่นเข้าไปอยู่ข้อยกำลังสิเข้าไปว่าหั่น
อือก็มีอันเดียวล่ะลงค่ะ
มันก็ลง นั่นตุ้ยมาแล้วเครื่องบินหั่น
ไทยแอร์ มันแล่น มันลงแล้วมันก็แล่นกลับ
ก็ไปลงฝุ่นมันยังแล่นวนมานี่
อืม
ฮอดสองทุ่มเลย ข้าว
หาพร้อมกัน
ชั่วโมง
ฮอดพร้อมกันเช้าหนึ่งเจ้ากันโทรนำ
ชั่วโมงยี่สิบ
บ่ทันได้พอสิบนาทีเนาะตุ้ย
อยู่หัน เก้าหนึ่ง
ทางคุณไปไสตัวเนี่ยทางนั้น
นั่นล่ะไปอันหาดโพเดือไปวันอันไปอันตลาดเมือง
ไปว่าลิ้น
โอ้ไปศรีมหาโพธิ์ <laughs> ว่าไปศรีมหาโพธิ์
ไอ้แขกไอ้แขกโทรหารถจอดอยู่ไสน่ะที่เขาไปหาที่มาพวก
<laughs> เอาศรีมหาโพธิ์ทางนี้ติ
ทางบ้านเฮานี่แหล้ว
อยู่นี่นะ
เอาทางบ้านเฮาติ
เออ
อันนี้อิหยังตัวนี่
อันนี้ศูนย์อหย่าง
ศูนย์วัฒนธรรมบ่ โอ้ยบ้านเฮางามจ้ะพี่น้อง โอ้ยป่ามาบ้านโอ้ยงามดอกเหลืองๆนี่ ถนนบ้านเฮาก็
น้ำนะตุ้ยล้างมาไหมไหม
<laughs> อย่าว่าจั่งซั้น ล้างใหม่มันก็ขี้ดิน มันก็ฟ่อง บ่เป็นหยัง
อาชีพเออ
คัดสิ
ทางสีทางสีวัน
เอาอีแบมขึ้นอีกอยู่ว่ะ
ย้ำสิไปใส่มาใส่มันเหลื่อมตามมันมันกินกล้วยอีก
บ่เอามันมานำ ใส่เก็บขนน่ะ ใส่ถุงมัน <laughs> เก็บขน
คนมันลน
เป็น
อย่าง
โรคขน
นี่โรงพยาบาล
ฮอดศรีมหาโพธิ์แล้วนี่ ยายสิมาศรีมหาโพธิ์พร้อม <laughs>
นี่
ฮอดโรงบาลจ้ะพี่น้อง โอ้ยเว้าซื่อดอกบ่ได้ไปเขาศรีมหาโพธิ์ดอกผ่านมาซื่อๆจ้า <laughs>
ไอ้เหี้ย เออหลาย
เขาเอิ้นโค้งหยังโค้งวุ่นวาย <laughs> อำนาจเจริญยโส
อืมบ่เบรกเลย
อืมค่อยไปค่อยไป ทางนั้นไปศรีสะเกษเที่ยวไปหาหมอศรีสะเกษอยู่บ่ซุมื้อ
มามาแต่ทั้งตึกก็โค้งมาแต่ทั้งใต้ทั้งใต้ก็โค้งไปแต่ทั้งตก
บ่มีไฟแดง
รถมันสิตำกันตายย้อนจังซี่ล่ะ
เอาเขาบ่มีไฟแดงติ
บ่
เอาคือว่าซั้น
เอามันเป็นวงเวียน
วงเวียน
มันทางวงเวียนนี่นี่
อ๋อ
เอิ้นโค้งวุ่นวาย
บ่ต้องมา <laughs> ต้องใส่เหรออีเหลียว
ดัง
อย่างข่อยเป็นคนยโสข่อยก็ต้องมาเป็นคนอุบล ข่อยก็ขี่ได้เบิดข่อยก็คล่อง
มันกินข้าวจักห้านาทีก็พอบ่หลายนาที อัปโหลดบ่ได้นะเอ่อโทรกล้องมันหนัก อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ป้าทุเรียนเด้อพี่น้องมาเที่ยวเมืองอุบลจ้ะพี่น้อง
ทุเรียนอีหลีว่ะ หืมทุเรียนอีหลี
เอาคือบ่เอาล่ะนะเอาแม่เอาจอดจอดเลย
บ่บ่จอดบ่อยาก
อยากอยู่เดะเขาซื้อมามื้อนั้นบ่อยากกินนำ
เอาคือบ่เข้าปั๊มน้ำมัน
คุณไปจะขอปตท
อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าเด้อลูกหล่ะ
อ้าย นี่นี่เรา
คิดฮอดกัน
บ่มันบอก
ไปเยี่ยมไปยามกันคือเก่าจ้า
สี่แยก
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพี่น้อง